มาก ใช้เองหาไม่เจอเอง สวัสดีนะคะ74คน122กับ24คน ขอใส่ชาร์จหน่อยใส่ชาร์จหน่อย มาแล้วสวัสดีค่ะ แป๊บนึงนะ อ่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีเพจหลัก 1,200 คนดูสวัสดีคุณพงศกรด้วยนะคะสวัสดีนะคะเพจ แม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งนะคะ469 คนดูนะคะสวัสดีนะคะเพจ แม่น้ำหนึ่งนะคะภาษาไทยแม่น้ำหนึ่งภาษาอังกฤษนะคะเพจหลักเนาะ 1,800 คนดูแล้วนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ 2,000 คนดูเพจหลักนะคะ 2,000 คนดู 2,200 คนดูเพจหลัก600 706 คนดูนะคะเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วย แป๊บนึงนะ เขาแหละ สวัสดี 3,000 คนดูเพจหลักนะคะสวัสดี 937 คนดูเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยเด้อนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย 3,800 คนดูนะคะสวัสดี 4,000 คนดูนะคะ 4,100 คนดูเพจหลักนะคะ 4,300 คนดูเพจหลัก 1,100 คนดูเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่ง4,600 คนดู 4,800 คนดูเพจหลัก 1,200 คนดูเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งนะคะ 5,000 คนดูเพจหลักนะคะ 1,200 คนดูเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยค่ะ พร้อมไหมรัฐบาลไทยงวดนี้ พร้อมไหมคะรัฐบาลไทยงวดนี้ พร้อมไหมคะรัฐบาลไทยงวดนี้ เอาโทรศัพท์อีกเครื่องมาหน่อย อีกเครื่องนึง 6,400 6,600 คนดูเพจหลัก 1,400 คนดูเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่ง อ่ะ ทุกคนค่ะใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ 7,700 7,900 คนดูเพจหลัก 8,100 คนดูเพจหลักเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์งวดที่จะถึงนี้ ไม่ขอให้ลูกเพจหนึ่งได้ทำการจุดธูปขอแนวทางรัฐบาลไทยจากปู่เรียบร้อยแล้วและกำลังใจทุกคนได้รับชมกันในไลฟ์สดนี้นะคะสวัสดี 10,000 คนดูเพจแม่น้ำหนึ่งนะคะ 1,900 คนดูเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งสวัสดี 10,000 คนดูเพจหลักสวัสดี 1,900 คนดูเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งนะคะ 10,700 1,900 คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วมาโอนให้คนละพัน 1,100 คนดูใครเข้ามาแล้วโอ้โหหนึ่งจะบอกว่าเพจเนี้ยไม่ถึง 10,000 คนมานานมากน้ำตาจะไหลใช่ปะ จะร้องไห้อะ เพจแม่น้ำหนึ่งภาษาไทยน้ำหนึ่งภาษาอังกฤษเพจหลักเนี่ยไม่ถึง 10,000 คนดูมานานมาก เพจนี้เพจแม่น้ำหนึ่งภาษาไทยน้ำหนึ่งภาษาอังกฤษใครเข้ามาแล้วกดแชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีขึ้นมาให้หนึ่งหน่อย 12,000 คนพิมพ์เลขกดแชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยหนึ่งโอนให้คนละพัน หนึ่งโอนให้คนละพันโอนเลยค่ะ 2,200 คนดูเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งเข้ามาแล้วกดแชร์ค่ะ ใครแชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีมาค่ะ ใครแชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีมาขอโอนก่อนเพราะว่าไม่ถึง 10,000 คนดูมานานมากๆแล้วเพราะว่าเพจถูกปิดกั้นมากๆแล้วก็กำลังจะถูกปิดด้วยซ้ำ 13,200 คนดูเข้ามาแล้วขอแชร์เดียวแล้วพิมพ์เลขบัญชีขึ้นมา ไม่ขออะไรเลยเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่ง 2,400 คนดูเข้ามาแล้วขอ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีขึ้นมา เพจแม่น้ำหนึ่งเพจหลัก 13,900 คนดูขอ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีขึ้นมา ไม่เอาอะไรเลยค่ะขอแชร์เดียวแล้วพิมพ์เลขบัญชีขึ้นมาขอโอนเงินให้ก่อนขอโอนให้ก่อนคนละพัน 2,500 คนดูนะคะเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งเข้ามาแล้วนะคะขอ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีขึ้นมา แค่นี้แหละโอนเลยคนละพัน ฉลองค่ะเพราะเพจนี้ไม่ถึง 10,000 คนดูมานานมากเลยเพราะถูกปิดกั้นหนักมาก การเข้าถึงจากหลักล้านเหลือแค่หลักหมื่น เอาง่ายๆเลยอะหั่นแบบนี้เลย 15,000 คนดูเพจหลักเพจแม่น้ำหนึ่งนะคะเพจแม่น้ำหนึ่งเพจหลักนะคะ 15,400 คนดูเข้ามาแล้วหนึ่งขอแค่คนละ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีขึ้นมาหนึ่งโอนเลยค่ะ โอนเลยคนแรก คุณอิ๋วอิ๋ว โอนจริงๆ 16,000 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามเพจที่1ปักหมุดใครติดตามแล้วนะคะ เอาอย่างนี้นะ 16,400 คนดูใครเข้ามาแล้วขอ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาขอโอนให้ก่อน 3,000 คนดูเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งเข้ามาแล้วขอ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาโอนให้ก่อนโอนก่อนโอนก่อน โอนก่อน ไม่ถึงเท่านี้มานานแล้วเพราะว่าเพจโดนปิดกั้นหนักมากๆ โอนแล้วเรียบร้อยค่ะ สิริภาแอดจันทึกค่ะสิริภาแอดจันทึก เพจนี้นะคะ เพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งขอ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาเพจแม่น้ำหนึ่งภาษาไทยน้ำหนึ่งภาษาอังกฤษ 18,000 คนดูขอ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมา โอนเลย ไม่ถึง 10,000 คนมานานมากแล้วจะร้องไห้แล้วตอนเนี้ย กูจะร้องไห้แล้ว 3,400 คนดูเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมา 3,400 คนดูเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาเพจหลักนะคะเพจแม่น้ำหนึ่งภาษาไทยน้ำหนึ่งภาษาอังกฤษขอ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาแค่นี้เลย ขอ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาแค่นี้เลย 20,000 คนดูไหมคะ 20,000 คนดูจะโอน 2,000 20,000 คนดูจะโอน 2,000 ค่ะ ต่อไปนะคะ013ธนาคารกสิกรไทย184 2732ขอโอนเรื่อยๆนะ ขอโอนเรื่อยๆนะ ขอให้เรื่อยๆเลยนะคะขอโอนเรื่อยๆเลยนะคะเข้ามาแล้วขอ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาค่ะ เพจไม่ถึงคนไม่ถึงนี้มานานมากแล้วจริงๆนะเพจหนึ่งโดนปิดกั้นมานานมากแล้วนะคะ อ่ะ 20,000 คนดูเพจแม่น้ำหนึ่งภาษาไทยน้ำหนึ่งภาษาอังกฤษ 3,700 คนดูนะคะ 3,800 คนดูเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่ง ขออนุญาต โอนเรื่อยๆเลยเข้ามาแล้วขอ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาโอนจนกว่าจะปิดไลฟ์เลยวันนี้ เดี๋ยวให้แนวทางเลยเดี๋ยวให้แนวทางต่อเลยค่ะเดี๋ยวขอโอนก่อนอีกสัก 4-5 คน 3,800 คนดูแชร์ถึง 4,000 คน 3,900 คนดูแชร์ถึง 4,000 คน เพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งแชร์ถึง 4,000 คนค่ะใครเข้ามาแล้วขอ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมา 20,800 คนดูเข้ามาแล้วขอ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมา 20,000 คนหนึ่งขอโอน 2,000 บาทค่ะ 20,000 คนหนึ่งขอโอน 2,000 บาทค่ะ พิมพ์ธนาคารมาด้วยนะเพราะว่าถ้าไม่พิมพ์ธนาคารมาปั๊บอะหนึ่งจะไม่รู้เลยว่าธนาคารอะไรพอหนึ่งไม่รู้แล้วหนึ่งจะโอนไม่ได้นะคะหนึ่งไม่รู้แล้วหนึ่งจะโอนไม่ได้นะ แป๊บหนึ่งนะคะ020 254 520 446 21,700 คนดูนะคะ เข้ามาแล้วขอ1แชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีมา1โอนเรื่อยๆนะเนี่ยหนึ่งนั่งโอนเรื่อยๆนะคะ 21,900 คนดู 22,000 คนดูเข้ามาแล้วขอ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมา 4,200 คนดูเข้ามาแล้วขอ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมา แค่นี้เลย ไม่ต้องอะไรมากมายคือคนดูมันไม่ถึงขนาดนี้มานานแล้วหนึ่งแบบหนึ่งให้ ถึงแม้ว่าแบบรอบหน้ามันจะไม่ขนาดนี้แต่ก็หนึ่งอยากให้นะคะ